ติดแล้วนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ เออ จับตัวได้แล้ว อ่า อือหือ สวัสดีครับเดี๋ยวผมโจโฉนะครับวันนี้นะผมลงมาอยู่ที่ทะเลนะวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปล่ากั้งนะครับซึ่งกั้งเนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับกุ้งนะครับแต่มันจะมีมือข้างหน้านะครับ ยาวๆนะครับคล้ายกับตั๊กแตนตำข้าวนะครับก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่ากั้งตั๊กแตนนั่นเองนะครับตัวที่ผมจะล่าในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่ากั้งตั๊กแตนลายเสือนะครับหรือว่าเจ้ากั้งลายเสือนั่นเองนะครับ เป็นอาหารที่หากินได้ยากมากนะครับแล้วก็เนื้อของมันเนี่ยอร่อยมากนะครับ ขายกันริมทะเลเนี่ยกิโลนึงเกือบ สองพัน นะครับไม่ต้องพูดถึงราคาในภัตตาคารนะครับว่า จะแพงขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปตามล่านะครับโดยอุปกรณ์ของผมนี่มีไม้หนึ่งอันนะครับแล้วก็มีเศษผ้านะครับแล้วก็มีปลาหนึ่งตัวนะครับอุปกรณ์ของผมเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับดูซิว่าผมจะล่ายังไงนะครับไปไปลุยกัน นี่นะครับเรามาเจอสัตว์นักล่าอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังไล่จับปลากินเลยอ้าว บินแล้ว บินซะแล้ว โอเคนะครับผมมาเจอรูกั้งอยู่รูหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับปากรูตรงนี้แล้วก็เราจะสังเกตบริเวณรอบๆนะครับว่าจะมีเศษซากปะการังนะครับอ่าเก่าๆที่มันขุดขึ้นมาแล้วก็มาโยนทิ้งด้านนอกนะครับ อ่า ทีนี้ก็ได้เวลา ที่เราจะทำอุปกรณ์แล้วนะครับอ่าก่อนอื่นเลยก็ไม้นะครับเสียบกับแผ่นผ้าเก่าๆนะครับ เสียบไว้แบบนี้ อ่า โอเคแล้วก็เสียบด้วยปลานะครับตามด้วยปลา ปึ๊บ อ่าเสียบให้ทะลุเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็แค่มาล่อนะครับ ปากรูแบบนี้ นี่ครับวิธีการก็คือ เราหย่อนก้อนหินก้อนเล็กๆลงไปก่อนก็ได้นะครับสักก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นตัวกั้งนะครับ แล้วก็เราก็ ทำแบบนี้นะครับให้เหมือนกับว่ามี ปลามาว่ายน้ำอยู่เหนือปากรูของตัวกั้งนะครับกั้งพวกนี้กินปลาเป็นอาหารนะครับ ผมรู้สึกว่ากั้งตัวนี้จะตัวเล็กไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหารูกั้งที่มันใหญ่กว่านี้ก่อนดีกว่านะครับ วิธีการหากั้งลายเสือนะครับ เราจะต้องหาในพื้นที่ที่มันมี สาหร่ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่มันมีสาหร่ายเนี่ย ก็จะมีปลานะครับ ตัวเล็กๆนะครับ อาศัยหลบอยู่ ตามพุ่มสาหร่ายนะครับ แล้วปลาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารให้กับตัวกั้งนะครับ ถ้าเราหาในพื้นที่ที่มีสาหร่ายเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอกั้งเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่ารูของตัวกั้งเนี่ยมันก็จะสังเกตได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารูเนี่ยมีเต็มท้องทะเลไปหมดเลยนะครับถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับสำหรับรูกั้งนี่นะครับ เราเจอกั้งตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แต่กั้งชนิดนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นกั้งที่เราตามหานะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกั้งที่มีขนาดตัวเล็กนะครับ นี่นะครับก็เป็นกั้งเหมือนกันนะครับ แต่เป็นกั้งขนาดเล็กนะครับอ่าไม่ได้เป็นกั้งที่เราตามหานะครับ ส่วนกั้งที่ผมกำลังตามหาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากั้งลายเสือนะครับ หรือว่าเจ้ากุ้งตะเข็บนะครับ ซึ่งมันจะมีขนาดตัวใหญ่มากนะครับ นี่ครับเราเจออีกรูหนึ่งนะครับ ตรงนี้ รูนี้ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ น่าลุ้นอยู่เห็นไหมฮะ ปากรูของตัวกั้งก็จะเป็นลักษณะเป็นดินนุ่มๆนะครับ อยู่ด้านนอกแล้วก็เป็นโพรงอยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องวางปลาไว้แบบนี้แล้วก็ล่อนะครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนก้อนหินลงไปก่อนก้อนหนึ่ง ก้อนเล็กๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวกั้งมาแล้วนะครับ โอเค ติด ติดแล้วนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ คือกั้งเนี่ย อ่า มันจะอันตรายมากนะครับอ่ามันจะมีเคียวอยู่สองอันนะครับ ตอนนี้ผมจับได้แค่อันเดียวนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะต้อง จับให้ได้ทั้งสองข้างนะครับ โอ้กั้งตัวนี้มี มีเคียวแค่ข้างเดียวนะครับ โอเค โอเค โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก เย้ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้โห นี่นะครับตัวนี้ก็คือกั้งลายเสือนะครับ เนื้อของมันเนี่ยมีรสชาติที่ดีมากแล้วก็แพงมากเลยนะครับนี่เราได้มาหนึ่งตัวนะครับผมจะพูดถึงความอันตรายของตัวกั้งก่อนนะครับเราจะสังเกตได้นะครับว่าเขาจะมีเคียวที่แหลมมากนะครับแล้วก็คมมากตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราจับโดยไม่ระมัดระวังนะครับเวลาที่มันดีดตัวขึ้นมานะครับหรือว่ามันฟันด้วยเคียวของมันนะครับก็จะเข้าไปในเนื้อของเรานะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับคือเนื้อของเราเนี่ยอาจจะฉีกหรือว่าขาดได้เลยนะครับ ดีนะครับตัวนี้มีเคียวแค่ด้านเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันขาดไปนะครับซึ่งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า โดนตัวอะไรทำร้ายมานะครับหรือว่าไปต่อสู้กับตัวอะไรมานะครับ แล้วก็ความอันตรายของกั้งเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่เคียวข้างบนนะครับนี่เราสังเกตตรงหางตรงนี้นะครับ ว่าจะมีหนามแหลมๆนะครับทั้งสองข้างเลยซึ่งผมเคยโดนมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมีโอกาสได้มาล่าเจ้ากั้งลายเสือครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ โดนมันแทงไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าได้เลือดเลยนะครับ นี่ตัวแรกนะครับที่เราได้ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปล่าตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะจับได้สักกี่ตัวนะครับ นี่นะครับผมมาเจอรูกั้งอีกรูหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ เราจะสังเกตได้นะครับว่ารูกั้งเนี่ยมันจะมี ดินบริเวณรอบๆนะครับแล้วก็เป็นขุย แล้วก็มีรูเล็กๆตรงกลางนะครับโอเค เห็นไหมครับว่าบริเวณรอบๆนี้นะครับจะมีสาหร่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบริเวณที่มีสาหร่ายเยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอตัวกั้งได้มากขึ้นนะครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว ติดแล้วนะครับโอ้โหติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ผมต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมี ขาอยู่สองข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังมากเลยนะครับ ผมต้องหาขาอีกข้างหนึ่งของมันให้เจอนะครับโอเค เจอแล้วนะครับ โอเค จับตัวได้แล้ว เย้ได้อีกตัวหนึ่ง สุดยอด วู้ฮู้ นี่นะครับนี่ก็คือเจ้ากั้งลายเสือนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควร นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เคียวของมันเนี่ยคมมากเลยนะครับคืออ่าถ้าบาดลงไปบนนิ้วของเรานะครับแล้วก็แรงบวกกับแรงที่มันดึงลงไปด้วยนะครับก็เข้าลึกถึงกระดูกเลยนะครับผมรับรองได้เลยว่าแผลเนี่ยอ่ามันไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าด้วยแรงของตัวกั้งแล้วก็ด้วย คมจากเคียวของมันนะครับคือคมมากเลยนะครับเป็นอันตรายมากๆนะครับ ก็ การที่ใครจะมาจับแบบนี้นะครับก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาแล้วเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็เคยได้รับเลือดจากเจ้ากั้งตัวนี้มาแล้วเช่นกันนะครับ โอเคได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ ผมก็จะเอาไปย่างกินนะครับไปไปย่างกัน โอเค มา สุกแล้วนะครับโอ้โห ดู ขอหักที่กลางลำตัวก่อนเลย ฮู้ฮู้ ผมย่างให้มันไม่ต้องสุกมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังต้องการความหวานนะครับแล้วก็ความฉ่ำของตัวกั้งอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะยัง ดูอาจจะ ไม่ได้สุกมากแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ นี่ เนื้อนะครับ โห นี่เลยโห อือหือ อือหือ อร่อยมากนะครับ มัน มันยังฉ่ำแล้วก็หวานแล้วก็คือที่สำคัญนะครับมันมาจากทะเลสดๆเลยนะครับ อือหือ ดู อือหือ อือหือ อร่อยมาก อือหือ แกะอีกแกะอีก นี่นะครับ เราแกะกันตรงนี้กินกันตรงนี้เลยได้บรรยากาศวิวทะเลด้วยนะเห็นไหมครับว่ามีชาวบ้านนะครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยเขาก็มาจับกุ้งจับปูจับปลากันเช่นกันนะครับนี่นะครับโอ้โห กิโลเป็นพันๆนะครับ อ่า อือหือ สุดยอด อืม สุดยอด โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ